ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ สหรัฐควบคุมตัวพลทหารหนีข้ามพรมแดนหลังโสมแดงสั่งเนรเทศ นักรณรงค์เร่งเร้าผู้นำไทยกัมพูชาหารือปมปัญหาขณะเศรษฐาเยือนพนมเปญ ผู้สมัครรีพับลิกันขึ้นดีเบตรอบสองที่แคลิฟอร์เนียยังไร้เงาทรัมป์นะครับ และไฟไหม้งานวิวาห์ในอิรักคร่ากว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ในส่วนเสริมข่าววันนี้เรามีรายงานตรวจสอบข่าววันนี้เป็นเรื่องของ ไอโฟน สิบห้า วางขายในรัสเซียแม้มีการลงโทษทางเศรษฐกิจจริงหรือไม่ ส่งท้ายกันด้วยรายงานเกี่ยวกับศิลปินจีนนะครับจัดแสดงประติมากรรมในสหรัฐวิพากษ์วิจารณ์กรุงปักกิ่งติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับข่าวแรกนะครับเป็นข่าวที่ความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะฮะที่มีพลทหารนะฮะของสหรัฐเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
ข้ามพรมแดนเข้าไปในเกาหลีเหนือตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับล่าสุดนะครับพลทหารที่ว่าชื่อ Travis King นะครับ ที่อย่างที่คุณทรงพจน์พูด วิ่งหนีข้ามพรมแดนเกาหลีใต้ไปยังเกาหลีเหนืออย่างผิดกฎหมายเดือนกรกฎาคม อยู่ในการควบคุมตัวของทางการสหรัฐแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดมาว่าเป็นอะไรหลังจากที่เกาหลีเหนือสั่งเนรเทศนายทหารผู้นี้ออกมาจากจีนนะครับ
ครับ
กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนเปิดเผยในวันพุธครับว่าพลทหารคิงตอนนี้อยู่ในการควบคุมของทางการสหรัฐแล้ว โดยเขาเดินทางออกจากเกาหลีเหนือไปยังจีน และว่าทางการสวีเดนเป็นผู้ทำหน้าที่ตัวกลางประสานเรื่องการปล่อยตัวของพลทหารนายนี้ครับ ก่อนหน้านี้ในวันพุธนะครับ สื่อรัฐบาลเปียงยางก็เพิ่งรายงานไปว่าเกาหลีเหนือสั่งเนรเทศพลทหารคิง หลังจากสิ้นสุดการสอบสวนกรณีที่เขาถูกทหารเกาหลีเหนือควบคุมตัวเมื่อสองเดือนก่อน หลังจากวิ่งข้ามพรมแดนเกาหลีเหนือจากบริเวณพื้นที่ความมั่นคงร่วมสองเกาหลีที่มีการติดอาวุธแน่นหนานะครับ พลทหาร Travis King เข้าเป็นทหารเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีกำหนดเดินทางกลับสหรัฐเพื่อมารับโทษทางวินัยและเตรียมปลดออกจากกองทัพ หลังจากรับโทษจำคุก สอง เดือนในเกาหลีใต้ด้วยข้อหาทำร้ายร่างกาย ก่อนที่เขาจะหลบหนีจากสนามบินเมื่อเดือนกรกฎาคม และไปร่วมทัวร์หมู่บ้านปันมุนจอมในอีกหนึ่งวันต่อมาครับ สื่อ เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือรายงานว่าพลทหารคิงถูกเกาหลีเหนือควบคุมตัวบริเวณพื้นที่ความมั่นคงร่วมระหว่างที่เขา ใช้คำว่าบุกรุกเข้ามายังดินแดนของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีบริเวณเส้นแบ่งเขตแดนทางทหารหรือว่า military demarcation line ระหว่างสองเกาหลีครับ สื่อรัฐบาลเปียงยางเสริมว่าในการสอบสวนนั้นพลทหารคิงยอมรับว่าเขาเก็บงำความรู้สึกที่ไม่ดีต่อสิ่งที่เรียกว่าเป็นการทารุณกรรมอย่างไร้ซึ่งมนุษยธรรมและการเหยียดสีผิวภายในกองทัพบกสหรัฐและบอกด้วยว่าพลทหารอเมริกันวัย ยี่สิบสาม ปีผู้นี้แสดงความปรารถนาที่จะลี้ภัยในเกาหลีเหนือหรือไปยังประเทศที่สามโดยระบุว่าเขา เองตาสว่างเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำในสังคมอเมริกันครับคุณทรงพจน์
อืม ครับ ครับผมอ่าไปกันต่อเลยนะฮะจากเกาหลีเหนือขยับมาที่บ้านเราบ้างนะครับก็จะมีการเยือนกัมพูชาของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะวันพฤหัสบดีที่
ครับ อืม อืม ครับ
ยี่สิบแปด กันยายนนะฮะทางด้านนักรณรงค์ทางสังคมและผู้สังเกตการทางการเมืองนะฮะก็ออกมาเร่งเร้าให้ผู้นำไทยและกัมพูชาร่วมหารือประเด็นปัญหาที่ทั้งสองประเทศกำลังเผชิญอยู่นะครับในช่วงที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาเดินทางเยือนกัมพูชา เอมโสวรรณราศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์กล่าวกับ วี โอ เอ ว่าการหารือครั้งนี้คือการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แข็งแรงของพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี ที่มีฮุนเซนเป็นประธานพรรคนะครับกับพรรคเพื่อไทยที่ก่อตั้งโดยอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร พรรค ซี พี พี มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพรรคเพื่อไทยมายาวนานตั้งแต่สมัยทักษิณเป็นนายกดังนั้นเชื่อว่านายกเศรษฐาก็จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเช่นกันและไม่น่าจะมีแง่ลบออกมาจากการหารือทวิภาคีครั้งนี้นะครับนั่นเป็นความเห็นของศาสตราจารย์เอมซึ่งเขาก็ยังกล่าวเสริมด้วยนะครับว่าทั้งสองประเทศจำเป็นต้องยึดมั่นตามหลักเกณฑ์ของสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศในประเด็นต่างๆนะครับ เช่นสิทธิมนุษยชนตลอดจนประเด็นที่เกี่ยวกับนักรณรงค์ทางการเมืองและประชาธิปไตยที่จำเป็นต้องยอมรับผู้ลี้ภัยและไม่ส่งตัวกลับไปยังอีกประเทศหนึ่งเหมือนที่ไทยกับกัมพูชาปฏิบัติมาตลอดนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ยังพูดถึงกรณีการติดตามคดีที่นักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวไทยวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์หายตัวไปในกัมพูชาเมื่อสามปีก่อนด้วย ทางด้านฟิลโรเบอร์สันนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายเอเชียขององค์กรสิทธิมนุษยชน Human Rights Watch กล่าวนะครับว่ารัฐบาลไทยชุดที่แล้วสนับสนุนการส่งตัวผู้ลี้ภัยกัมพูชากลับประเทศเพื่อแลกกับผลประโยชน์หลายอย่างจากทางรัฐบาลกัมพูชานะครับ โดยนอกจากประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนและผู้ลี้ภัยแล้วผู้สังเกตการการเมืองยังระบุถึงปัญหาตามแนวพรมแดนไทยกัมพูชารวมทั้งอาชญากรรมข้ามชาติและการลักพาตัวนะครับซึ่งล้วนต้องอาศัยความร่วมมือของรัฐบาลทั้งสองฝ่ายในการแก้ไขปัญหาด้วย
ครับ
แถลงการของกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาบอกนะครับว่านายกเศรษฐาจะประชุมกับนายกฮุนมาเน็ตและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชา เกี่ยวกับความร่วมมือในด้านต่างๆที่เป็นประโยชน์ร่วมกันของสองประเทศด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับ จากที่แถวบ้านเรานะครับขยับกลับมาที่สหรัฐกันบ้างครับเหลืออีกไม่ถึงสี่วันนะครับคุณทรงพจน์
ครับ
ก็จะถึงเส้นตายการปิดทำการหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า government shutdown ครั้งที่สี่ในรอบทศวรรษแล้วนะครับแต่ว่าสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่พรรค Republican ครองเสียงข้างมากก็ยังเดินหน้าค้านร่างกฎหมายที่วุฒิสภาผลักดันในการจัดสรรงบประมาณชั่วคราวให้ใช้ได้ถึงกลางเดือนพฤศจิกายนครับรอยเตอร์รายงานว่าในวันอังคารนะครับวุฒิสภาที่พรรคเดโมแครตครองเสียงข้างมากอยู่มีมติ เจ็ดสิบเจ็ด ต่อ สิบเก้า เสียงให้เริ่มต้นการพิจารณาร่างกฎหมายที่เรียกว่า Stop Gap Funding Bill หรือที่เรียกว่างบประมาณระยะสั้นฉบับชั่วคราวหรือว่า Continuing Resolution เพื่อให้หน่วยงานรัฐบาลกลางสามารถเปิดทำการต่อไปได้ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนรวมทั้งจัดสรรงบ หกพัน ล้านดอลลาร์ให้กับหน่วยงานด้านภัยพิบัติในประเทศและอีก หกพัน ล้านดอลลาร์เป็นเงินช่วยเหลือยูเครนครับอย่างไรก็ตามประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจากพรรครีพับลิกันสสเควินแมคคาร์ธีก็ออกโรงคัดค้านร่างกฎหมายดังกล่าวของวุฒิสภาในวันพุธนะครับคุณทรงพจน์
ครับ
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าประธานาธิบดีควรจะมามีบทบาทและทำอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้ไม่เช่นนั้นรัฐบาลก็จะปิดทำการลงและบอกด้วยว่าสสพรรครีพับลิกันอาจมีการเสนอร่างกฎหมาย Stop Gap Funding Bill ของฝั่งตนในวันศุกร์ที่หนึ่งวันศุกร์นี้นะครับหนึ่งวันก่อนเส้นตายปิดทำการรัฐบาลบางส่วน
ครับ
เอ พี รายงานว่าภายใต้ร่างงบประมาณดังกล่าวจากฝั่ง Republican จะมีการเสนอให้ตัดค่าใช้จ่ายรัฐบาลกลางลง แปดเปอร์เซ็นต์ ในหลายหน่วยงานและยกระดับความมั่นคงบริเวณชายแดนแต่ร่างดังกล่าวก็ถูกปฏิเสธจากประธานาธิบดีโจไบเดนรวมทั้งสมาชิกพรรคเดโมแครตและสมาชิกพรรครีพับลิกันบางส่วนเองนะครับ ด้านสวมิชแมคคอนเนลผู้นำพรรครีพับลิกันในวุฒิสภาสหรัฐเรียกร้องให้ทุกฝ่ายลงมือทำการต่างๆเพื่อเลี่ยงเหตุการณ์ government shutdown โดยกล่าวว่าการปิดทำการหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐคือข่าวร้ายทั้งสิ้นไม่ว่าจะมองแบบไหนก็ตามถ้าหากสองพรรคไม่สามารถตกลงกันได้ภายในกำหนดเส้นตาย สามสิบ กันยายนนี้ลูกจ้างหลายแสนคนของรัฐบาลกลางสหรัฐต้องหยุดทำงานชั่วคราวแล้วก็บริการต่างๆของภาครัฐจะถูกระงับไว้ชั่วคราวตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปเนื่องจากไม่มีเงินทุนสำหรับการดำเนินการรวมทั้งโครงการความช่วยเหลือด้านอาหารและอุทยานแห่งชาติต่างๆด้วยนะครับ
ครับนอกจากคนอเมริกันกำลังใจจดใจจ่อในเรื่องของ government shutdown นะฮะดูว่าในที่สุดแล้วจะเกิดผลลัพธ์ออกมาอย่างไรนะฮะ
ครับ อืม
อีกด้านหนึ่งก็มีการติดตามการเลือกตั้งที่ต้องบอกว่างวดเข้ามาทุกขณะนะฮะก็เป็นการดีเบตครั้งที่สองของบรรดาสมาชิกพรรครีพับลิกันที่ลงสมัครจะเป็นชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐปลายปีหน้านะครับโดยการดีเบตครั้งที่สองนี้จะมีขึ้นที่ห้องสมุดประธานาธิบดีโรนัลด์
ครับ อืม
เรแกนที่รัฐแคลิฟอร์เนีย การดีเบตครั้งนี้ถือเป็นรอบที่สองจะมีผู้ขึ้นดีเบตทั้งหมดเจ็ดคนนะครับซึ่งก็คล้ายกับการดีเบตครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วแต่ว่าจะยังไม่มีอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมีคะแนนนิยมนำหน้าผู้สมัครคนอื่นในการโต้อภิปรายรอบนี้เช่นรอบที่แล้วที่ไม่มีทรัมป์ขึ้นเวทีเช่นกัน
อืม ครับ
ผู้สมัครจากพรรครีพับลิกันที่จะดีเบตในรอบนี้นะครับรวมถึงอดีตรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์อดีตผู้ว่าการรัฐเซาท์แคโรไลนานิกกี้เฮลีย์ผู้ว่าการรัฐฟลอริดารอนเดซานติสผู้ว่าการรัฐนอร์ทดาโกตาดักเบอร์กัมนะครับวุฒิสมาชิกจากรัฐเซาท์แคโรไลนาทิมสกอตอดีตผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์คริสคริสตี้และนักธุรกิจเชื้อสายอินเดียวิเวกรามาสวามีด้วย ทั้งนี้นะครับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ ตัดสินใจไม่เข้าร่วมการดีเบตรอบที่สองแต่จะไปกล่าวปราศัยในคืนวันพุธต่อพนักงานของโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ที่รัฐมิชิแกนนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเพิ่งเดินทางไปพบกับบรรดาพนักงานบริษัทรถยนต์ที่ชุมนุมประท้วงที่รัฐมิชิแกนในสัปดาห์นี้เช่นกันนะครับ
อืม ครับ
จากเรื่องของการเมืองสหรัฐนะฮะไปที่เรื่องที่ยังเป็นพื้นที่ร้อนเช่นเคยนะครับที่ยูเครนนั่นเองโดยล่าสุดนะครับรัสเซียออกมากล่าวหาสหรัฐและอังกฤษว่าช่วยเหลือยูเครนในการโจมตีด้วยขีปนาวุธใส่ฐานบัญชาการใหญ่ของกองทัพเรือรัสเซียในแคว้นไครเมียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับขณะที่สื่อรัสเซียก็ตีข่าวการปรากฏตัวของผู้บัญชาการกองทัพเรือที่ยูเครนอ้างว่าถูกสังหารโดยกองกำลังพิเศษต่อเนื่องเป็นวันที่สองติดต่อกันนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียมาเรียสคาโรวากล่าวในวันพุธระหว่างแถลงข่าวประจำวันว่าการโจมตีฐานบัญชาการกองทัพเรือรัสเซียเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นเป็นการวางแผนล่วงหน้าด้วยการใช้เครื่องมือด้านข่าวกรองของชาติตะวันตกข้อมูลดาวเทียมของนาโต้และเครื่องบินลาดตระเวน
อืม ครับ
ซาลาโควาบอกด้วยว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐและอังกฤษให้ความช่วยเหลือในการโจมตีด้วยขีปนาวุธของยูเครนในครั้งนี้นะครับ ระหว่างที่สหรัฐและพันธมิตรชาติตะวันตกได้จัดส่งความช่วยเหลือด้านการทหารและการฝึกฝนกำลังพลของยูเครนทางสหรัฐปฏิเสธว่าไม่ได้มีบทบาทโดยตรงต่อกองทัพยูเครนในการต่อต้านการรุกรานของรัสเซีย ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับรัสเซียก็กล่าวหาสหรัฐว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีด้วยโดรนที่ถล่มรัสเซียโดยทางโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวจอห์นเคอร์บี้ เรียกคำกล่าวหานี้ว่าไร้สาระนะครับ
อืมครับ
ยังเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับรัสเซียนะครับก็สืบเนื่องมาจากการเปิดตัว ไอโฟน สิบห้า
อืม
เมื่อเร็วๆนี้นะครับก็มีประเด็นที่พูดถึงว่าไปปรากฏอยู่ที่รัสเซียด้วยนะครับไอโฟน
ครับ อืม
สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนที่จะมีการเปิดจำหน่ายทั่วโลกด้วยนะฮะ
ครับ
ในขณะที่รัสเซียก็กำลังเผชิญกับมาตรการลงโทษจากชาติตะวันตกที่นำโดยสหรัฐเช่นกัน
อืม ครับ
เรื่องนี้มีมูลความจริงมากแค่ไหนนะฮะคุณนพรัตน์มีข้อมูลจากทางโพลีกราฟมาเสนอใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ก็ต้องย้อนไปนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ สื่อต่างๆในรัสเซียรายงานว่าบริษัทชื่อ เอ็ม ที เอส ซึ่งย่อมาจาก Mobile Telesystems นะครับ เป็นผู้ให้บริการธุรกิจสื่อสารรายใหญ่ที่สุดของรัสเซีย เปิดตัวโทรศัพท์ ไอโฟน สิบห้า ใหม่ล่าสุดที่ร้านค้าหลักของตนกรุงมอสโกครับ คุณทรงพจน์
ครับ
โดยกิจกรรมนี้เกิดขึ้นถ้าดูตามปฏิทินคือ หนึ่ง วันก่อนจะมีการเปิดจำหน่ายโทรศัพท์รุ่นนี้ทั่วโลกนะครับ โดยบริษัท เอ็ม ที เอส เนี่ยบริษัทใหญ่มากเพราะว่าดำเนินธุรกิจในรัสเซียเบลารุสและอาร์เมเนีย ให้บริการลูกค้าที่ต้องการเอ่อเรื่องของโทรคมนาคมประมาณ แปดสิบ ล้านคนนะครับ โดยบริษัทนี้จริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในเป้าการถูก เอ่อ ลงโทษทางเศรษฐกิจไปแล้ว เพราะว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วทางคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สหรัฐหรือว่า
ครับ
เอส อี ซี นะครับ ก็ได้ถอดชื่อบริษัทนี้ออกจากตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กไปแล้ว
อืม
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยสื่อชื่อ lenta dot ru เป็นหนังสือพิมพ์ออนไลน์ของรัสเซียนะครับ เป็นสื่อกระแสหลักที่มีรัฐบาลเป็นเจ้าของเช่นกันก็เอ่อออกมาตีข่าวดังนี้นะครับ เอ็ม ที เอส คือบริษัทแห่งแรกในรัสเซียที่นำเสนอ ไอโฟน สิบห้า Pro Max ที่ร้านค้าหลักหรือว่า Flagship Store หนึ่งวันก่อนจะมีการเริ่มเปิดจำหน่ายทั่วโลกที่งานเปิดตัวของ เอ็ม ที เอส นั้น ผู้เข้ามาร่วมงานสามารถทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆและรับคำแนะนำอย่างละเอียดต่างๆได้ด้วย ทาง Polygraph ตรวจสอบแล้วก็พบว่าอันนี้เป็นความจริงครับคุณทรงพจน์
ครับ
เพราะว่า เอ่อ การเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยมีผู้สื่อข่าวจากสื่อชื่อ อาร์ บี ซี Daily เป็นหนังสือพิมพ์ธุรกิจรายวัน รายงานข่าวนี้จากพื้นที่การเปิดงานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่กรุงมอสโกด้วย โดยรวมนะครับการนำเสนอโทรศัพท์รุ่นนี้ของ เอ่อ รัสเซียเนี่ยเขาบอกว่าราคาก็เหมือนกับที่สหรัฐเปิดตัวด้วย
อืมอ๋อพอๆกันเลยนะฮะ
ครับ
แล้ว ไอโฟน สิบห้า เป็นผลิตภัณฑ์ชื่อดังเลยนะฮะแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่หลายๆคนก็
อืม อืม
ต้องการที่จะมีไว้ครอบครองไปเปิดตัวในรัสเซียได้อย่างไรก่อนที่จะมีการจำหน่ายไปทั่วโลกด้วย
ครับ อืม อืม คือวิธีที่เขาทำเนี่ยทางโพลีกราฟบอกว่าเรียกว่าการนำเข้าซ้อนหรือว่า parallel import นะครับเป็นวิธีที่รัฐบาลรัสเซียเนี่ยใช้มาตั้งแต่มีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อเลี่ยงผลกระทบของมาตรการลงโทษที่ทำให้เกิดภาวะขาดแคลนสินค้าในประเทศนะครับ ระบบดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วเคยถูกรัฐบาลรัสเซียสั่งห้ามใช้งานระหว่างปี
ครับ
สองพันสอง ถึง สองพันยี่สิบสอง แต่ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเปิดทางให้มีการนำเข้าสินค้าบางอย่างผ่านประเทศที่สามได้ โดยไม่ต้องไปขออนุญาตจากผู้ถือลิขสิทธิ์ใดๆ ดังนั้นเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้ารัสเซียก็ประกาศรายชื่อกลุ่มบริษัทและแบรนด์ที่ทางการโอเคที่จะมีการนำเข้าซ้อนอย่างที่ว่า โดยรายชื่อนั้นก็รวมความสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์มือถือของ Apple ก็โดนด้วยนะครับเฟอร์นิเจอร์
ครับ
นาฬิกา รถยนต์ เรืออุปกรณ์ทำความสะอาด เอ่อ ทำความร้อน อาวุธกระสุน แล้วก็เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ด้วย ทาง เดนิสแมนตูรอฟรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้ารัสเซียประกาศเมื่อกันยายนปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยบอกกับสื่อ อาร์ ไอ เอ Novosti ว่า ไอโฟน สิบสี่ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปวันก่อนหน้าที่เขาจะพูดเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมีจำหน่ายรัสเซียเช่นกันภายใต้โครงการดังกล่าวโดยบอกว่าแล้วทำไมทำไม่ได้ถ้าเกิดมีคนอยากซื้อ
อืม แล้วจริงๆแล้วมาตรการลงโทษที่สหรัฐนำมาใช้กับรัสเซียเนี่ยรวมไปถึง
อืม
iPhone ด้วยหรือเปล่า
เมื่อกี้ที่บอกว่ารายชื่อเหมือนจะเขายอมให้นำเข้าแล้วทำไมถึงยอมเพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทางกระทรวงพาณิชย์สหรัฐขยายมาตรการตอบโต้การรุกรานของยูเครนลงโทษดังกล่าวด้วยการขยายรายชื่อผลิตภัณฑ์ที่จะส่งออกไปรัสเซียโดยครอบคลุมสิ่งที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเพิ่มอีกสองร้อยเจ็ดสิบหกรายการซึ่งรวมถึงสมาร์ทโฟนที่ราคาสูงกว่าสามร้อยดอลลาร์ซึ่ง iPhone ก็แพงกว่านั้นก็อยู่ในกลุ่มนี้ไปโดยปริยายแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ช่วยให้การจำหน่าย
ครับ อืม
iPhone ในรัสเซียหยุดนะครับเพราะว่า
ครับ
รายงานข่าวจากหนังสือพิมพ์ธุรกิจ เฟโดมอสซีของรัสเซียระบุว่าณสิ้นไตรมาสที่สองของปีนี้มีการนำเข้าโทรศัพท์ iPhone เข้ามาในรัสเซียถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสน เครื่องแล้วนะครับเป็นตัวเลขสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครึ่งหนึ่งอยู่ดีโดยทางสื่อเว็บไซต์ข่าวชื่อ Arabian Gulf Business Insight หรือ เอ จี บี ไอ ซึ่งอยู่ในกรุงลอนดอนรายงานข่าววัน สิบสอง กันยายนนะครับว่าบริษัท เอ็ม ที เอส แล้วก็ร้านค้าออนไลน์ต่างๆรัสเซียเนี่ยเริ่มรับคำสั่งซื้อล่วงหน้าหรือ Pre-order ของ ไอโฟน สิบห้า กันแล้ว แล้วก็มีการเปิดเผยคำพูดของนักวิเคราะห์รายหนึ่งของรัสเซียบอกว่าตลาดที่เป็นผู้เอื้อให้มีการนำเข้าซ้อนเนี่ยคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และฮ่องกงถือเป็นตลาดใหญ่ที่ป้อนของให้กับรัสเซียนะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์หลบเลี่ยงการ
ครับ
ลงโทษของรัสเซียแบบหนึ่งครับ
ครับผมนะก็เป็นประเด็นที่มีข้อมูลเยอะมากนะฮะที่คุณนพรัตน์นำมาเสนอให้เราฟังใครที่อยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้าไปได้ที่เว็บไซต์
อืม
วี โอ เอ ไทย ดอท คอม เรามีรายงานตรวจสอบข่าวเนี่ยย้อนหลังไปหลายเดือนก่อนมากมายหลายเรื่องด้วยกันนะครับ
ครับ
วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับนอกจากนี้ยังติดตามเราทางสื่อสังคมออนไลน์ทาง Facebook Instagram YouTube และ X ด้วยครับข่าวยังไม่หมดเยอะมากวันนี้คุณนพรัตน์
ครับ ครับ งั้นไปกันเร็วๆเลยครับ
นะฮะไปงาน
อืม
วิวาห์สลดนะฮะที่อิรักนะครับ
อืมครับ ครับ
ไฟไหม้ฆ่ามากกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะครับเป็นงานแต่งงานทางตอนเหนืออิรัก
อืม
ซึ่งมีการเร่งสอบสวนสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตก็กำลังระบุอัตลักษณ์ของเหยื่อในซากความเสียหายของไฟไหม้ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อค่ำวันอังคารนะครับ
ครับ
ทีมนักผจญเพลิงอิรักตรวจสอบซากความเสียหายในอาคารที่คาราคอสหรือเป็นที่รู้จักในชื่อฮัมดานียาในวันพุธขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตรวมตัวด้านหน้าห้องเก็บศพในเมืองโมซูลที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเพื่อรอการระบุอัตลักษณ์ของญาติผู้ล่วงลับจากเพลิงไหม้ อันอัสซานอัลอัลลักนะครับรองผู้ว่าการจังหวัดนีนาเวเปิดเผยกับรอยเตอร์สว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบสามคนจากไฟไหม้นะครับ แต่คาดว่ายอดเสียชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ด้วย คลิปวิดีโองานแต่งงานที่เกิดเหตุนะครับซึ่งเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์แต่ว่ารอยเตอร์สยังไม่สามารถยืนยันได้นั้นเผยให้เห็นไฟที่ติด ของประดับประดาตกแต่งเพดานโถงจัดงานขณะที่เสียงโห่ร้องก็กลายเป็นการกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนกนะครับส่วนอีกคลิปวิดีโอเผยให้เห็นบ่าวสาวกำลังเต้นรำในระหว่างที่ชิ้นส่วนติดไฟเริ่มร่วงลงมาที่พื้น ในวันพุธนะครับโบสถ์มายูฮันนาที่คาราคอสที่ใช้จัดงานแต่งงานก็ต้องกลับมาเตรียมงานศพอีกทั้งงานไว้อาลัยผู้เสียชีวิตจากไฟไหม้ก็ต้องย้ายมาจัดกันที่สุสานนะครับเนื่องจากไม่มีพื้นที่ในโบสถ์มากพอ
อืม
ทางการอิรักออกหมายจับเจ้าของสถานที่จัดงานแต่งนะครับขณะที่สื่อทางการอิรักเปิดเผยว่าข้อมูลเบื้องต้นบ่งชี้ว่าอาคารก่อสร้างโดยวัสดุก่อสร้างที่ติดไฟง่ายด้วยนะครับ
อืมครับนั่นก็เป็นข่าวเศร้านะครับจากอิรักขยับไปดูเรื่องประเด็นข่าวธุรกิจเศรษฐกิจโลกบ้างครับเป็นเรื่องของจีนนะครับเพราะมีรายงานข่าวว่าฮุยข่าหยันประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ของจีน
คุณนพรัตน์ครับ ครับ
Evergrande ถูกตำรวจจีนควบคุมตัวและก็จับตาเฝ้ามองนะครับระหว่างที่บริษัทกำลังหาทางรอดจากภาวะล้มละลายซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจจีนในภาพรวมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยรอยเตอร์รายงานโดยอ้างอิงจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กว่าฮุยข่าหยันผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ ถูกนำตัวไปที่สถานที่แห่งหนึ่งภายใต้การสังเกตการณ์ของตำรวจตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วแล้วปัจจุบัน Evergrande คือบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่มีหนี้สินสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับคุณทรงพจน์
ครับ
มูลค่าหนี้อยู่ที่ สามแสน ล้านดอลลาร์หรือว่า สิบจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับเป็นใจกลางของวิกฤตการล้มละลายของภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จีนที่มีสัดส่วนทางเศรษฐกิจถึงหนึ่งในสี่ของภาพรวมนะครับบลูมเบิร์กไม่ได้ระบุว่าทำไมเขาถึงถูก
อืม
อยู่จับอยู่ภายใต้การจับตาของเจ้าหน้าที่นะครับระบุเพียงว่าการทำตำรวจนี้ไม่เข้าข่ายการจับกุมหรือควบคุมตัวอย่างเป็นทางการแต่ก็ไม่หมายความว่าจะถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ามีความผิดอะไรนะครับรอยเตอร์ติดต่อไปยังบริษัท Evergrande แล้วก็หน่วยงานตำรวจมณฑลกวางตุ้งรวมทั้งกระทรวงความมั่นคงสาธารณะแต่ก็ไม่รับการตอบรับเกี่ยวกับความเห็นกรณีนี้ครับ
ครับผม จากจีนนะฮะไปที่อินโดกันต่อนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าการขายสินค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ
อืม ครับ
ในหลายประเทศนะฮะ โดยเฉพาะอินโดนีเซียนะฮะถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะครับล่าสุดทางการอินโดนีเซียก็ออกกฎใหม่นะครับห้ามซื้อขายสินค้าทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆแล้วนะครับจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ในวันพุธเพื่อที่จะจำกัดยอดขายของบริษัทเทคโนโลยีต่างๆผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเหล่านี้ที่เชื่อว่ากำลังทำร้ายกิจการของบรรดาธุรกิจรายย่อยนะครับ
อืม ครับ
ไม่กี่สัปดาห์มานี้นะครับเจ้าหน้าที่รัฐบาลอินโดนีเซียขอให้สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆระงับการขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มของตนแล้วโดยมุ่งเป้าไปที่แพลตฟอร์มที่เชื่อว่าผูกขาดการซื้อขายสินค้า คุกคามพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยนะครับโดยมีการระบุถึงแพลตฟอร์ม TikTok จากจีนด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
รัฐมนตรีพาณิชย์อินโดนีเซียฟูกิฟฟีฮาซานแถลงข่าวที่กรุงจาการ์ตาบอกว่ากฎเกณฑ์ใหม่นี้มีผลบังคับใช้ทันทีตั้งแต่วันอังคารแล้วโดยสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆมีเวลาหนึ่งสัปดาห์ในการเตรียมตัวที่จะปฏิบัติตามคำสั่งที่ว่านี้
อืม
ภายใต้กฎเกณฑ์ใหม่นะครับบริษัทโซเชียลมีเดียซึ่งรวมถึง TikTok Facebook และ Instagram จะไม่สามารถซื้อขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มของตนได้โดยตรงนะครับแต่ว่ายังสามารถโปรโมทสินค้าได้เท่านั้นนะครับคำสั่งล่าสุดก็ต้องบอกว่าเป็นความเสียหายอีกครั้งต่อ TikTok ซึ่งเป็นสื่อยอดนิยมของวัยรุ่นนะครับหลังจากที่เผชิญแรงต้านจากชาติตะวันตกเนื่องจากประเด็นความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้อย่างที่บอกไปคุณนพรัตน์อินโดนีเซียเนี่ยถือเป็นหนึ่งในตลาดใหญ่ที่สุดของร้านค้าออนไลน์ของ
อืม ครับ อืม
TikTok นะครับแล้วก็เป็นตลาดแรกๆที่เริ่มให้บริการแอปสำหรับซื้อขายสินค้าทาง
อืม
TikTok อีกด้วยนะครับ
ครับ
ไปดูดัชนีหุ้นวันนี้กันบ้างนะครับดาวโจนส์ลดลง หกสิบเก้า จุดปิดที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ จุด Standard and Poor's เพิ่มขึ้น หนึ่ง จุดนะครับปิดที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า จุดปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบสาม จุดนะครับอัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์วันนี้หนึ่งดอลลาร์แลกได้ สามสิบหกบาทสามสิบหก สตางค์นะครับ คุณฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ เดี๋ยวไปฟังรายงานส่งท้ายเรื่องของศิลปินชาวจีนกัน
ครับ
ครับพื้นที่ทะเลทรายในรัฐแคลิฟอร์เนียได้กลายมาเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพของการแสดงออกทางความคิดเห็นของศิลปินสัญชาติจีนผู้หนึ่งนะครับที่ต้องการนำเสนอแนวคิดวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของกรุงปักกิ่ง คุณคมสันศรีธนวิบุญชัยเรียบเรียงรายงานเรื่องนี้มาเสนอครับ
สำหรับเหล่าศิลปินชาวจีนที่มีความเห็นไม่ตรงกับพรรคคอมมิวนิสต์ที่ทำหน้าที่ปกครองประเทศ หากต้องการสร้างสรรค์งานศิลปะเพื่อ
ขึ้นหนึ่งจุดเนี่ย
อืม
แสดงจุดยืนของตนเอง ทางเลือกที่เป็นไปได้และปลอดภัยที่สุด คือการออกไปผลิตผลงานนอกประเทศจีน หนึ่งในศิลปินจีนที่เห็นต่างและต้องการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลกรุงปักกิ่ง คือเวยมิงเฉิน ซึ่งเป็นประติมากร และปัจจุบันนำเสนอผลงานของตนอยู่ที่บริเวณทะเลทรายในรัฐแคลิฟอร์เนีย ผลงานประติมากรรมของเวยมิงเฉินที่ชื่อว่า หกสิบสี่ อ้างอิงตัวเลขมาจากวันที่ สี่ เดือนมิถุนายน หรือว่าเดือน หก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่เกิดเหตุปราบปรามการประท้วงที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาบอกว่าเปลี่ยนงานศิลปะของเขาไปตลอดกาล
This time my wife still in the China, he in the Tiananmen.
เฉินกล่าวว่าในช่วงที่เกิดเหตุนั้นภรรยาของเขายังอยู่ที่บริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมิน ซึ่งทำให้เขาเป็นห่วงอย่างมาก เพราะไม่ทราบข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์และตัวภรรยาเลย เห็นแต่ภาพรถถังวิ่งชนคน แม้ประชาชนเหล่านักศึกษาจะถอยแล้วก็ตาม ในช่วงนั้นเฉินทำงานอยู่ที่นิวซีแลนด์แต่ตัดสินใจละทิ้งงานการสร้างประติมากรรมน้ำพุที่นั่น และหันมามุ่งมั่นสร้างงานศิลปะสะท้อนการเมือง โดยศิลปินคนนี้เดินทางมายังสหรัฐในปี สองพันสิบเจ็ด และเข้าร่วมกับกลุ่มคนที่ซื้อที่ดินบริเวณทะเลทรายในรัฐแคลิฟอร์เนีย เพื่อสร้างสวนที่มีชื่อว่า Liberty Sculpture Park ผลงานอีกชิ้นของเฉินที่ชื่อว่า ซี ซี พี Virus ทู เป็นประติมากรรมคล้ายศีรษะของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และมีแท่งหนามทิ่มแทงออกมา เพื่อสื่อถึงโมเลกุลขนาดใหญ่ของโคโรนาไวรัส โดยต้องการที่จะวิจารณ์บทบาทของรัฐบาลจีนต่อการเกิดโรคระบาดใหญ่ ผลงานชิ้นนี้ถูกสร้างขึ้นเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่ประติมากรรมชิ้นแรกถูกทำลาย โดยกลุ่มคนที่อ้างว่าทำงานให้กับกรุงปักกิ่ง จากเหตุดังกล่าวนะครับ กระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ตั้งข้อหาต่อชายสองคน ต่อการทำลายงานศิลปะของศิลปินผู้เห็นต่าง ที่ผลงานของเขาเป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจีน แต่กระทรวงการต่างประเทศของจีนชี้แจงว่าข้อกล่าวหาเหล่านั้นถือเป็นการกล่าวหาที่ไม่มีเหตุผล และเป็นการป้ายสีต่อประเทศจีน เชียนยาน อาสาสมัครที่ทำงานในสวน Liberty Sculpture Park แสดงความเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่โลกต้องรู้ว่ารัฐบาลจีนไม่เพียงแต่ทำร้ายชาวจีนเท่านั้น แต่ยังทำร้ายคนทั่วทั้งโลกด้วย ผู้สื่อข่าวได้พบกับนิโคลัสโจนส์นักท่องเที่ยวที่แวะเยี่ยมชมสวนดังกล่าวระหว่างเดินทางจากเมืองลาสเวกัสเพื่อกลับบ้าน
Sculpture, I think, is very powerful. The uh, the imagery, the what's behind it. I think.
โจนส์บอกว่าประติมากรรมชิ้นนี้เป็นงานที่ทรงพลังอย่างมาก และมีการอุปมาอุปไมยที่ทรงพลังเช่นกัน พร้อมกล่าวว่าหากศิลปินคนไหนไปสร้างงานเช่นนี้ในประเทศจีน ก็คงถูกสั่งประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าไปแล้ว โดยส่วนตัวเขาคิดว่านี่เป็นนิทรรศการที่ยอดเยี่ยม ผู้คนควรที่จะเรียนรู้เรื่องราวจากงานเหล่านี้ ผลงานล่าสุดของเฉินคือ Chained Woman Sculpture เพื่อที่จะอุทิศให้แก่หญิงคนหนึ่งที่ถูกพบเมื่อสองปีก่อน ในหมู่บ้านแถบชนบทของจีน ในสภาพถูกล่ามโซ่ที่คอติดกับกำแพง โดยเธอถูกบังคับให้ทำหน้าที่คลอดลูกออกมาถึง แปด คน
The Qing woman, the background is China, 中国。
เฉินอธิบายถึงความหมายของงานชิ้นนี้ ว่าสิ่งที่อยู่ด้านหลังของรูปปั้นผู้หญิงที่ถูกล่ามโซ่ เป็นตัวอักษรที่เขียนว่าประเทศจีน เพื่อสื่อว่าจีนนั้นเหมือนคุกขนาดใหญ่ และมีหน้าต่างเหล็กดัดของคุกอยู่ด้วย ส่วนฐานด้านล่างเป็นแผนที่ของประเทศจีน และด้านบนแสดงสัญลักษณ์คล้ายดาวห้าดวงบนธงชาติจีน เฉินเสริมว่าทั่วทั้งประเทศจีนมีผู้หญิงจำนวนมากตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ศิลปินท่านนี้ครับกล่าวทิ้งท้ายว่าสวน Liberty Sculpture Park ไม่ได้จำกัดเฉพาะงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับจีนเท่านั้น แต่ยังเปิดรับชิ้นงานของศิลปินคนอื่น ที่ต้องการสะท้อนความคิดผ่านงานศิลป์ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้นะครับผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
พูดถึงเรื่องการขายสินค้าออนไลน์ กับการแข่งขันในตลาดภายในประเทศนี่ก็เป็นเรื่องที่หลายประเทศก็เผชิญอยู่นะคะ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มใดก็ตามเนี่ย
อืม
เราเขาเห็นร้านค้าอื่นๆ รวมถึงไทยนี่กำลังจะมีแนวทางในการลดราคาสินค้าออนไลน์
อืม
เพื่อที่จะทำให้มีการควบคุมกำกับดูแลที่ทั่วทั่วถึงและเป็นธรรมเพราะคนตอนนี้ก็ยกหน้าร้านไปอยู่บนออนไลน์ ต้นทุน
อืม
ใช่
ก็ต่ำลงภาษีไม่รู้เสียหรือไม่ถ้าเสียก็ยินดี
ใช่ อืม
แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นเป็นผู้ที่เสียภาษีถูกต้อง แต่
อืม
ครับ
ว่าที่ยังไม่ถูกต้องที่ยังขายกำกับกับควบคุมราคาไม่ได้ก็มีไม่น้อยเลยนะคะ
อืมครับเราเคยรายงานเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อตอนนั้นก็จีนก็คือคนจีนแห่มาทำมากขึ้นในฮ่องกงด้วย
ครับผม อืม
นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างอินโดนีเซียก็ตลาดใหญ่นะฮะประชากรสองร้อยล้านคน
ครับ
ภูมิประเทศก็เอื้อให้การ ไม่ไปร้านง่ายขึ้นคนก็ยิ่งสั่งมากขึ้นแต่ของไทยเนี่ยเราก็ยังชอบไปตามร้านอยู่ไหมฮะ
ใช่ อืม
หรือเลิกแล้ว
ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของของ
ก็
อืม
ของอินเทอร์เน็ตนะฮะของออนไลน์ที่
<laughs> ค่ะ
อืม
เข้ามาทั้งหมด
ค่ะ
disrupt เอ่อธุรกิจต่างๆรวมทั้งธุรกิจเอ่อพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะฮะ
อืม อืม
ก็ฮะ
ค่ะ
อินโดนีเซียก็น่าสนใจว่าเป็นประเทศแรกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมาตรการที่นำมาใช้เนี่ยจะช่วยเอ่อจำกัดการซื้อขายสินค้าออนไลน์ได้จริงหรือเปล่าแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าจะได้ประโยชน์พ่อค้าแม่ค้าจริงๆนะฮะที่ไม่ได้ขายออนไลน์จะได้
อืม
ใช
ประโยชน์จากนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
่ ค่ะก็ติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณเรื่องราวที่น่าสนใจจาก วี โอ เอ วันนี้คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์และทีมงานนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ